แล้ว
แล้วจานหายไปไหนไม่มีจานไอ้เหี้ยจะเสิร์ฟยังไงชีวิตวางได้วางได้วางได้วางที่เขาวางที่เขาตรงที่เป็นสะพานอ่ะ
เอาคิมคิม
เอ้า ไอ้เหี้ยมีลม ว่าละ อุ้ย
กูละ
มาอีกละไอ้เหี้ยด่านเอาอีกละ เล่นงานกูอีกละเอาหญิงเอาไปดิ
คิมสับปลาเลยปลา
เอาเอาไปใส่จานดิหญิงอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
หญิงเอาไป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 เอาเอา
เฮ้ย
เอาอีกเอ้ยข้าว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 
เอาเอาเอาจาน
จานอยู่นู่นไง เอาไปนะเอาไปนะเอาไปนะแตงกวาเอาจานวางก่อนดิพี่ อ๋อแกเสิร์ฟนี่ก่อนเลยเหรอ แกเสิร์ฟง่ายๆไปก่อนแล้วกัน วาย
อะไรนะมันไม่ทันนะเขาไม่มีจาน
วายละ อ๋อเราจะมีคนละจานไว้ยิงอ่ะเดี๋ยวเขาเสิร์ฟเอามีจานนี้นะ
เดี๋ยวเอาจานไปล้างดิ
อ่ะไปดิ
เอาจานไปล้าง
เอ้ยยิงยิงยิงเอากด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 เอ้ยไปเอาไปเอาเออ จานจานจานปล่อยทิ้งแม่งนั้นไหมไปเสิร์ฟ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 
ปลาดิบปลาดิบ
โอเคเอาแตงกวาไปดิ
ไม่มีจานใช้ กดปุ่มแกกดเอา
ไม่ต้องกดแกไม่ต้องกด อ่ะเอาปลาไปเอาปลาไปปลาไป
เปื้อน จานมันเปื้อนไปหมดเบยอ่ะ
เอาปลาไปพี่
มันจะไม่มีคิวเขาไม่มีจานใส่
โอเคเอาจานมาดิเอ้ยจาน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 ลงไปละ
อ๋อ แล้วมัน
แล้วจานหายไปไหนไม่มีจานไอ้เหี้ยจะเสิร์ฟยังไงชีวิต ชีวิตกูจานไม่มีจานเอาแซลมอนเอาแซลมอนเอาไปดิ
เอามาทำไมมันไม่มีจาน
เหี้ยไม่มีจานทำไงอะ แต่เลยแต่กูตกน้ำตลอดตลอดเนี่ย
อ่ะกูจะไปฝั่งกูนะ
เออ เอาหญิงเอาเนื้อไปเสิร์ฟก่อนดิ ยิงยิง
ก่อนนะก่อนเขาขอเอาข้าวมาวางก่อนเดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวมันจะไหม้
เอายิง อ่ะ เอาไปเอาเอาแฮมเบอร์เกอร์ใส่ไป
เอ้า
เอ้า
มึงกดวาง
ขอได้สักเมนูเถอะไอ้เหี้ยขอตานี้ขอได้สักเมนูเถอะ
เอาวางจานริมจานริมเอาเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แกเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปใส่ก่อนแฮมเบอร์เกอร์เห็นนะเห็นรูปไหมเอาเอาไปใส่กระทะก่อนใส่กระทะ ไอ้แกเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปใส่ยังเนื้อสุกยัง
ยังยัง
อ่าไปเลย มาเดี๋ยวเขาเสิร์ฟให้ โอเคเอาจานเอากระทะวาง หญิงเอากระทะวางตรงที่โต๊ะก่อนก็ได้เดี๋ยวมันจะช้า
คิมเอาปลามาให้หน่อยสิ
อ่ะไป เฮ้ยเดี๋ยวเขาเสิร์ฟเลย
เออเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
ไอ้อีน้องนี่เล่นเล่นละ เอาแตงกวาไปนะ ปลาปลาปลา
เอามาเอามา โอ้กุ้งกระเหลือนเนี่ยตึงบอกอะ
ข้าวสุกยังข้าวพี่
เออมีอยู่นี่หม้อนึงไม่รู้สุกยัง
เขาโดนหักคะแนนแน่นอนเลยออเดอร์ไม่เสร็จ มีออเดอร์มาใหม่ออเดอร์ข้าว สาหร่ายกุ้งเบอร์เกอร์มาแล้ว
คิมคิมเอานี่ไปส่งเอานี่ไปเสิร์ฟเอานี่ไปเสิร์ฟเอานี่ไปเสิร์ฟ
นะครับลูกพี่
เข้าไปนะ
อืมโอเค แกเอาเบอร์เกอร์มาวางอ่ะดิแกเอาเบอร์เกอร์มาวางหน่อยเฮ้ย
มี ค่ะ เออต้องปิ้งก่อน
เฮ้ยเอาจานไปล้างไอสัตว์ต้องมีจานมาล้างด้วยจานล้างไงวะเอามายังเอาเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์พี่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 เอาเนื้อไปปิ้งไปทอดหน่อยพี่
มันต้องปิ้งก่อนเออ วางออกไปเอ้า แล้วเอาแป้งกูไปไหนอะ
เอาก็จะ ก็วางนี่ก่อนไงแกเอาไปทอดก่อน
ทำอะไรดีวะสับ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 แตงสับเนื้อสับอะไรมา
สับไปแล้วพี่ ผมรอพี่อยู่ครับรอพี่บังคับอยู่ครับผมสับจนจะแบบเต็มโต๊ะแล้วเนี่ยพี่เลื่อนให้ผมไหมครับไม่ไม่ทันวะ
โอ้ยก็ได้ตั้งร้อยยี่สิบเก้าบาทร้อยดอล
โอ้แต่แต่โดนหักลบหกสิบ มันไม่ได้เล่นคนเดียวเนาะมันเล่นกันสองคนแล้วแบบมันแย่งกันนะพี่แกไปทำก่อนแกอะแกเมนูแกอยู่นั่นหมดเลยอ่ะแกต้องทำก่อนไป อ่ะเขารอแกครับมา อ่าผักมาละ
เอามันวางไม่ได้เหรอคิด
อ่ะ วางได้วางได้วางได้วางที่เขาวางที่เขาตรงที่สะพานอ่ะ
เอาคิมคิม อ๋อแกต้องเอาไปทอดก่อนเดี๋ยวเขาสับ
ใช่อ่ะแกเอาแกเอานี่ไป ผัก
อุ๊ย
ใครมันเสิร์ฟอาหารแพรบ้างวะเหี้ยชีวิตโอ้โหแค่นี้ก็แม่งก็ยากแล้วอ่ะเอาไปดิเอาเอาเป็นไฟไปเสิร์ฟดิจริง
วางมา
อ่ะเอาเอานี่ไปด้วย บ้าหรือเปล่าทำอาหารในแพขอไก่หน่อยพี่ขอไก่หน่อยพี่ไก่พี่ผมผมผมต้องเอาไปปิ้งพี่
ยังไม่ได้สับเลย
เอาไก่มาให้ผมหน่อยให้ผมสับก็ได้ไปละไอ้เหี้ย สับผักมาแล้ว
เดี๋ยวเราวางให้เขาสับกัน อุ้ย
เฮ้ยโยนอะไรเราอะ เฮ้ยหนึ่งทับหนึ่ง
มามามา
มามามาได้เราตั้งใจตั้งใจ
ไหนเขียงก้อนไหนเขียงก้อน โอ้โหไกลชิบหาย
เฮ้ยระวังมังกรเลื่อนมังกรเลื่อนได้นะ
เกินไปไหม เกินปุยมุ้ย
เสิร์ฟเลย
เอาโหลด
ว่าละ
โอ้
กูว่าละค่ะ จานล้างกันดิ
อาจารย์ไปล้างอืมทำอีหยังเฮ็ดอีหยังบ่ได้เลย <chuckles> กูร้องไห้เลยได้ไหม
เอามันสับไม่ได้วะอ๋อ ไอ้เหี้ย มันไม่ให้ผมสับ
อุ๊ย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 
องุ่นนะ
นู่นอยู่ตรงนู่นสองพวง
โอ้ยเลยล้างจานที่มาผลักผมมา เขาเป็นคนให้อาหารดีกว่า นะ
เอามาเฮ็ดอีหยังไปช่วยกันซับคนล้างจานอะดีสุด
เออ
อุ๊ย
นะฮะ ไม่เอาไปโยนเลยนะไม่เอานะไม่เอาอย่าโยนอย่าโยนไม่ดีน้อง
โอ้ย
จะล้างจาน
ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกไปเอาจานริมนั่นมาล้างด้วยเลย
เข้าไปทันละ
เอาไปเสิร์ฟแล้ว
เอ้า ไอ้ที่แย่งกัน
<chuckles> กราบขอโทษมาณที่นี้ อุ้ยเขาว่าได้เยอะอยู่นะ
เยอะอะไรไว้แต่ดูหน้าหงอยเห็นนะ
เอ้ย <chuckles>
มึงทำอะไรไม่ให้ดังใจเลยอยู่เนี่ยมันบอกเนี่ย
จริงไอ้คิมไอ้เหี้ยทำไมไม่ได้ดั่งใจสักอย่าง
ฮะ ดาว เอ้าไอ้ที่มีลม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันมีลมหญิงระวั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 งลมมันจะมาทิศทางสลับกันไป
แต่คือเขาจะเอาไก่ไปทอดไง
ก็ต้องรออ่ะ อ๋อเขาสามารถเดินไปทางนู้นได้อ่ะ เออชีวิต
อุ้ย คิมคิมไก่จะไหม้ไก่จะไหม้
เราวิ่งอยู่เราวิ่งอยู่ ไม่
แล้วคือลูกค้าอยู่ไหนอ่ะ
เออก็นั่นน่ะลูกค้าแล้วลูกค้าเป็นขนมปัง โอ้ยเฮียไม่แม่งตลอด ใช้ยากกว่าเฮียเตาเนี่ย
ไม่ใช่ชิบหายแล้วเขาไม่มีจานเนี่ยตอนเนี้ย
เสิร์ฟดีไหม ฟิว
คิมคิมอันนี้ไหมเนี่ย
ด่านนี้ยากจริง สู้กับลมสู้กับลมอืออือ
เดี๋ยวคิมเอากระทะเขาไปไหนอะ
กระทะไหนก็เอาไปซ่อมไง เอ้ยลมลมลมอย่าอย่า เอาไก่กัน ไก่ทอด เอ้า ชิบหายโอ้ยไก่อ๋อให้เร็วที่สุดก็คือลมมันจะย้อนสอนเข้าใจละ เอ้าเขาจะเอาไก่ไปทอดนี่ไก่มันสุกยังวะ
เอาไปสับก่อนเอาไปสับก่อนไอ้ลูก
เอามันก็เอามาให้แบบ
แล้วเรามาค่อนอะไรกันอยู่ตรงนี้วะคิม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 ไปเอาเฟรนช์ฟรายไปเอาเฟรนช์ฟรายไปเอาเฟรนช์ฟรายคิมคิมมันจะไหม้แล้วมันจะไหม้แล้ว
เออ
เสิร์ฟโลดเสิร์ฟโลดอืม โอ้โห
มันตกน้ำกี่รอบแล้วเนี่ย เย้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  ชิบหายเตาไม่
เอ้า เนี่ย
ไม่เอา
ดับให้หน่อยดับให้หน่อย
เอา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  โอ้ยชีวิตไอ้สัตว์เอ้ย กูจะฉีดน้ำก็ไม่ให้ฉีด โอ้ โอ้
คิมไปเอาถังดับเพลิงมาจากไหนอะ
ตัวนี้ตัวนี้นี่ ยากไอ้สัสยาก ด่านง่ายแล้ว แต่มันมีข้อเสียหนึ่งมันเดินสวนน้ำเพี้ยกันวะ
จริง งงขอร้องอยู่ดีๆได้ไหมให้กันได้ไหมแล้วมึงจะต้มข้าวอะไรสองสามหม้อ
เอาก็ต้มไว้ก่อนไงเก็ตปะไปเสิร์ฟดิ
เอาข้าวมาใส่เลยเอาข้าวมาใส่เลย
มันใส่ด้วยกันได้เหรอ
กลัวปัญหาไม่ใช่ไม่ใช่มัน พวกเรานี่แหละเดินชนกันเอง
เอาไปใส่เลย
เฮ้ยทำไมเซียนขนาดนี้อะไม่เข้าใจเก่งมากอะ คิมไปต้มข้าวเลยเราสับปลาเอง
ลนน้องอย่าลน อุ้ย เยอะนะ มันเซียนจริงๆ
มันธรรมดาอะคือพูดจริงๆเมื่อกี้ถ้าเราไป
เย็ดเค เดี๋ยวเจอด่านอีกไอ้เหี้ยด่านซูชิที่แบบ
เออที่มันยากๆอ่ะเราก็เล่นเราก็เล่นได้แต่ดัก
อืมใช่ เอ้า
เอ้า
เฮ้ย แกตัว เอาพุงเร็วเสร็จร้อยดิ
แก่ แก้ตัวอะไรล่ะมันก็เท่าเดิมทุกตา
อ่า แล้วก็ให้ความเร็วไง แล้วก็เร่งความเร็ว เขาก็เอาสาหร่ายใส่จานให้แกแค่เนี้ยจบ แกก็สับปลาไป
มึงเอาข้าวมาใส่ให้กูก่อน
อืม เนี่ย ขอได้ใส่อ่ะ อืม แกเอาปลาใส่ก่อนดิอ่ะ อ่ะ เฮ้ย อย่าเดินเบียดดิ เรียบร้อยจานสุดท้ายโอ้เจ็ดร้อยเร็ว
เจ็ด
เฮ้ย มือเราไวขึ้นกดแต่ซูชิดีกว่า <laughs> มันจะเป็นด่านเดิมไหมอ่า
เฮ้ย
โอเค มันเปลี่ยนด่านให้ละ ตอนนี้ยังไม่เคยเล่นเตอร์ อืม หั่นแตงกวา เอากุ้งเสิร์ฟไปก่อนเลยหญิง ขอข้าวหน่อย อืม มันยากตรงที่ว่ามันต้องมาอ้อมเนี่ย เออ หญิงมาเสิร์ฟให้เขาดีกว่า พวกข้าวพวกอะไรวะเนี่ย เพราะมันจะได้ไว อ่ะ แกก็ไปสับ แกไปสายสับ เขาไปสายต้ม
คิมเอาจานให้เขาหน่อย
อ่ะ แกเอากุ้งไปเสิร์ฟไปเลย
คิมข้าวข้าวข้าว
เอาไปเสิร์ฟเลย
เอาจานให้เขาหน่อย
อ่ะ จานข้าว
ไม่ต้องมาไม่ต้องมาฝั่งนี้
โอเค ไม่มาฝั่งนู้นอ่ะ โอเค โอเค แยกกันนะ
เดี๋ยวมีคนเมนพี่ผู้หญิงโคตรตึงอะค่ะ <chuckles>
จานรองรับนะครับ จานรองรับ ขอข้าวหน่อยดิหิง เสิร์ฟข้าวมาให้หน่อย
Wow.
เสิร์ฟมาเยอะเลย ข้าวอ่ะ จานรองรับอยู่แล้ว โอ้โหไอ้น้องนี่ก็เสิร์ฟข้าวแล้ว ข้าวข้าวพี่
อ๋อมามามา เอาจานมาวางให้เขาหน่อย
ข้าวมันจะเต็มบะเต็มร้านนั่นแหละ
ล้างจานล้างจาน
แตงกวาไปใส่กันแตงกวา พอดีไหมเนี่ย
ดีอยู่
เย็ดเค เออเราเล่นแต่ลำดับนี้นะโอโอเคนะ
เก่ง
โอเคเลยอะ